กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมมาอยู่กับรายการช่องบองจิคนสุรินทร์ครับผมไปสุรินทร์ไม่กินสุราถือว่าไปไม่ถึงสุรินทร์นะครับ ครับผมนี่ครับ มาอยู่กับอ่าอันนี้ทำเมนูอะไรครับวันนี้
พ่อเยเวศ จะตำน้ำจิ้ม
ฮะ อ๋อนี่น้ำจิ้มใช่ไหมครับ
หมูสามชั้นค่ะ
ว้าพริกอย่างนี้แสดงว่ากินหลายๆคนแน่นอนใช่ไหมตำเยอะใช่ไหม
ค่ะ
โอ้อันนี้ใส่พริกลูกลูกโดดเนาะลูกโดด ลูกโดดแล้วก็ใส่อ่า
เกลือนิดนึง
ผงผงหวานหรือผงหวาน ผง
เกลือ
ผงหวานแล้วก็เกลือ
ค่ะ
โอเคครับก็มา
แต่จี้จะไม่ตำใส่กระเทียมนะคะ
นี่ครับหมูหมัก หมักใส่พริกไทยดำนะครับนี่
ถ้าใครใส่กระเทียมก็ใส่ สูตรใครสูตรแต่ละคนไม่เหมือน
ยอด
เอ้าฝั่งนี้แผนกย่างกุ้งครับกับลุงเวทครับผมลุงเวท เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ
ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วเฮาพี่
อ่า เดี๋ยวได้เจอกันบ่อยเนาะ
บินไปย่างกุ้งก่อนแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย
น้องเอ้ ยสุผู้สุคนกุ้ง
นี่กุ้งแม่น้ำเนาะโอ้ดูไข่
น้องสาวคนสวยมาตำ
สวัสดีค่ะ
ไป
มีไข่
สู่
โซมนิดนึงนะคะ
ไข่
ไปสู่ป่ามาได้กุ้ง
น้ำไม่ได้อาบตั้งแต่เช้า
ภาษาปาก
วันนี้เฮาก็
เดี๋ยวรอก่อนไฟจะมอดเนาะเราย่าง
อย่างกุ้ง
ปกติจะใส่
กุ้งก่อนเนี่ย
อ่า
น้ำตาลปี๊บนะเฮียเนาะ
อ่าเริ่มตำเลยครับผม อันนี้ตำใส่ถั่วตัดเนาะ
ค่ะ
เราไม่ใช้น้ำตาลเนาะหรือว่าเราไม่ใช้น้ำตาลอ้อยเนาะ
เพราะว่ามันสะดวกดีกว่า ต้องมานั่งแทะถั่ว
เพราะ ถั่วตัดมันหาซื้อได้ง่าย จะได้ให้ดูอ่าสูตรเมนูเลยเนาะ นี่ อ่าสุดยอด
กลมกล่อมทีเดียวเลยไง
ครับแต่ไอศาสตร์มันจะหนักเลยเนาะ เพราะว่า
อุ้ยโคกหินหนักนะเนี่ย
อืม เพราะหินหนัก แต่กี้เขาชินแล้วครับผมเขาจับบ่อย
ใครไม่เคยจับสากบ้างคะ
อืมเป็นแม่ซีเรียนเนาะ
ใช่
ค่ะ
แต่ศาสตร์นี้มันแข็งอาจจะสาดมือนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวบรรยากาศดูเนี่ยโอ้อลังการงานสร้างครับผมนี่เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราชมตอนที่เสร็จเนาะโอเคครับ
ไป
อ่าอันนี้โอ้ยดูผัก
กินประเทศพม่าเลยย่างกุ้ง
อันนี้ผักผักสลัดนะครับนี่ผักสลัด
ครับผม
แล้วก็ผัดห่อเนาะมีห่อด้วยมีต้นหอมผักชีโอเคครับบรรยากาศดู
ย่างกุ้งวันนี้เขา
บินไปย่าง
กินไก่นะ
อลังการงานสร้าง
บินไปย่างกุ้งแป๊บหนึ่ง
เนาะเอาไปบ้านๆครับผมเนาะถ้าอะไรที่มันไม่
ครับผม
<laughs> ไม่หรูหราอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม
เขา กินไก่แน่วันนี้ย่างกุ้ง
เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปครับ
ทั้งลูกเลยนะ
ขายแค่ลูกเดียวค่ะ
อืมเพราะเหลือจากเนเน่ไง
ใช่ค่ะ เอาไข่หลานมาใส่
เดี๋ยว เอาไข่หลานมาใส่
<laughs> หลานก็กินข้าวเปล่า
หลานกินข้าวแล้วมันเหลือไข่ลูกนึงก็เลยเอามาใส่เลย
เพิ่มความเข้มข้น
อืมเพิ่มความเข้มข้น มันๆเนาะ
ค่ะ
โอ
ทำแป๊บนะ
้พี่น้อง
อ่าใกล้ละใกล้ละครับผมอันนี้เริ่ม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 เหลืองนะเริ่มส้ม
เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มสีส้ม
อืมครับอันนี้ไฟอ่ากดจะมอดเนาะ
อืม
เราต้องใช้อ่าต้องใช้เอากุ้งเนี่ยเผา
อ้าวมันมีที่หนีบอยู่นี่
อืม ครับ
เนี่ยนี่ไง
ฮะ ไม่ชอบ
อุ้ย ใส่ดัก
อืม
นี่ที่หนีบมีอยู่
ใส่ดักทดสอบอ่า
มือ มือเราเออ
ทดสอบความ
ไม่ใช่ทดสอบหนังหนังหนังเหนียว
ไม่ใช่ทดสอบความรู้สึกของตัวเอง
ความรู้สึก
ใช่
<laughs> เออ
ว่ามีบ่อืม
อืม
แต่นี่แหละ
ไม่ มันมีแหละแต่มันเมาไง อืมเมาแล้วเนาะไม่เมาลุงเอ็ด
บ่ทันได้เมา
อืมเมาแล้วมันจะมันจับอะไรมันก็ไม่รอดดิ โอเคครับผม
ว้า
เอาไว้
เซฟหำแปดไม่อีกแล้วครับผมเห็นอุดๆเนี่ยหำ
อืม
<laughs> หำล้วนๆครับผม
หำหลุดล้วนหำตรงหำเตรง
หำตรงหำเต่งมาเถอะ
เราว่าหยอกว่าเล่นกันเนาะครับผมม่วนกันไหมเนาะ
อืม
กับบรรยากาศแบบครอบครัวเนาะครอบครัวใหญ่นิดนึง ใครมาก็เนาะ ว้าวม่วนว้าวเล่นกัน สุดยอดนี่
กำลังสวยๆเอาคือบอกแนวขีบ
บ่มัน
นี่คือการ
เป็นลุมคนเดียวล่ะ
นี่คือการขี้เกียจในการหั่นมะนาวนะ คนขี้เกียจ ยายจี้ชอบพูดอย่างนี้แหละ
อ่าดูหน้าคนขี้เกียจหน่อยครับ
อืม
อันนี้บีบมะนาวใส่ไปเนาะอันนี้น้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มอะไรนะหอมเมี่ยงเนาะ สไตล์สุดบองจิคนสุรินทร์ครับผม
น้ำจิ้ม ซีฟู้ด
ใส่ตัวตัดไปไม่ใช่ซีฟู้ดอะไรเงี้ย <laughs> ซีฟู้ดก็ได้
อันนี้เราทิ้งนะคะ
สามรสใช่ไหม
เออหลายรสเลย ครับ นี่
ว้าว
สุดยอด
เปรี้ยวเผ็ดหวาน
โอ้ย
ว้าว
มะนาวมะนาวเจ้านี้สุดยอด
มัน
อืมน้ำเยอะน้ำเยอะแต่ไม่เปรี้ยว
น้ำเยอะใช่ไหม
รู้ได้ไง
เอาก็มันจะไม่ชิมนะก็เลยไม่รู้ไง โอเคครับเดี๋ยว จวด
ชีสซอสลงไปครับผม
จวด
น้ำปลานะครับ
อืม โอเคครับทีนี้ก็
โคเล่โคเล่บอกโอ้ยน้ำมะขามด้วยวันนี้
มันก็ใส่น้ำมะขามด้วยเพราะว่าเพิ่มเพิ่มให้มันมีน้ำซอสเยอะ
ช้อนเราไม่ได้สกปรกนะคะ เราใช้ช้อนเดียวกัน
อืม อืม
อันนี้พอไม่หมดเราก็ทิ้งเนาะเฮียเนาะ
ข้างบ้านก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะก็มีงานบวชครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะกินเสร็จแล้วเดี๋ยว
หอมมากเลย
เริ่มวงเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าไป
อืมเข้มข้นมากเลย
สุดยอดครับผมติดตามชมตอนต่อไปครับอันนี้เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะใช่ไหมคะลุงเวท
ไม่ ครับผม ครับ
สุกไม่สุกก็กินอยู่ดีใช่ไหมคะ
แล้วเรา อืม กุ้งกุ้ง
เพราะว่าอาหารทะเลไม่มีพยาธิ
ครับกุ้งเต้นเรายังกินเลย
ใช่ค่ะ
อืม
อาหารทะเลไม่มีพยาธิใช่ไหมคะ
เฮ้ย
อ่ะสองคนครับ เอาเงียบกิ๊บเลย
อืม
เฮ้ย
นี่เรา
เฮ้ย
เอา
สไตล์บ้านๆเนาะ
ได้ขนมเพียบเลย
ไม่ให้ดราม่ากันครับสไตล์บ้านๆก็ประมาณนี้เนาะ
บ้านๆเรา
ครับ ไอ้ดำๆนี่เป็นอันนี้เด้อเป็นอ่าพริกไทยดำเป็นเม็ดเนาะเราตำใส่มันจะได้หอมครับ
แม่น เออตำ
อืมกุ้งก็สังเกตง่ายๆครับถ้ามันสุกแล้วมันจะนี่อันนี้ยังไม่สุกนี่
สีเหลืองสีเหลือง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ยังไม่สุกนี่
บ่
อืมมันต้องให้เหลืองทั้งหมด ไอ้ตัวนี้ไม่สุกด้วยนี่นี่เออมันต้องย่าง เพราะว่า กุ้งสังเกตเลยให้มันเหลืองทั้งตัวเลยจบก็คือสุก
โอเคเลย
อืม ครับเดี๋ยว
ไม่ทานน้ำจิ้มสิคะ
อืม โอเคครับเดี๋ยวเราชมตอนต่อไปเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวพร้อมไปรับประทานกุ้งก่อนเนาะ
หอมลุงเวทหอม
เดี๋ยวสามชั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเนาะ